สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่อยากกินอะไรนะ น้ำยาป่าใส่เท้าไก่ <laughs> พูดให้สุภาพนิดนึงเท้าไก่นะจ๊ะเรียกเท้าไก่ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่กระชายโยนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเลยค่ะเพื่อน โยนลงหม้อไปให้หมดอะโยน ลงหม้อนะจ๊ะลงหม้อ พริกก็ลงไปใส่ลงไปโอ้โหแม่เจ้า ใส่พริกแห้งไปอีกนะเพื่อนอันนั้นมันพริกเม็ดใหญ่ นี่ไง ใส่เกลือไปจักหน่อย ตักออกนะจ้าเพื่อนจะเอาไปปั่นเลยเอาให้มันเย็นแล้วเราไปปั่นเนาะ รวบรัดรวบรัดนะคะ ดังไหมคะเพื่อน เพื่อนบ้านเขาก็ตัดยงตัดหญ้าเนาะปิดประตูแป๊บหนึ่งนะ บีเอาไปปั่นก่อนนะคะเพื่อน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนบีก็จะเทลงไปเลย นะก็ ไปล้างก่อนนะเพื่อน เทใส่คืน ได้นะคะเพื่อน แล้วก็ใส่ ปลาทูน่าที่บีตำลงไป น้ำยาปลาทูน่า อร่อยแน่นอน ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่เท้าไก่ลงไปให้เกียรติไก่นิดนึงนะเพื่อน <laughs> ใช้คำสุภาพกับไก่นิดนึงเพราะเรากินเขาเนี่ยบิต้มแล้วบิก็เอาออกมาจากช่องแข็งนะเพื่อจะได้เปื่อยๆเนาะ มันเปื่อยแล้วแหละต้มแล้วก็ เพื่อความรวดเร็วเวลาเราหิวตาลายนะฮะ นั่งเทะเท้าไก่ พูดจาสุภาพกับไก่ <laughs> ใส่ลูกชิ้นนะคะ baby ลูกชิ้น baby ลูกชิ้นลูกใหญ่ไม่มีนะแถวบ้านบีบีมีแต่ลูก baby ชิมดูนะจ๊ะว่าถูกใจเราไหมเพื่อนๆถูกใจใครถูกใจมัน อร่อย ใส่ต้นหอมเหี่ยวๆหลังบ้านลงไปนะจ๊ะแล้วเราก็จะไปกินนะจ๊ะ แม่หน้าตาดีเหมือนคนทำ มาตรงนี้นะจ๊ะอันนี้ถั่วงอกที่บีเพาะวันนั้นนะเพื่อนมันยังอยู่แล้วก็ใส่ลงไป เอาเท้าไก่ลง <laughs> เรียกเท้าไก่ ใช้ภาษาสุภาพกับไก่นิดหนึ่งนะเพื่อน เท้าไก่นะจ๊ะ เป็นยังไงเท้าไก่ เท้าไก่เอาหนีก่อนเลย แม่เจ้า กลิ่นปลาร้านี่แม่เจ้า โชยนะคะแต่ว่าฝรั่งไม่อยู่นะเพื่อน ก็กินได้เนาะเพื่อนแต่ว่า บีพูดถึงว่ากลิ่นปลาร้านี่เนาะ มันช่าง หอมไป8 บ้าน 10 บ้านฮะ เยอะไปไหมอะ เท้าไก่ ใครมาปิ้งปังปิ้งปังตามบีเนี่ย น้องบีจะ eating อ่ะ <laughs> มีหิวข้าวนะคะ ใครตามอะไรบี <laughs> ปิ้งปิ้งปิ้งทั้งวันนะคะเพื่อนถ้าเปิดเสียงโทรศัพท์ อร่อยจังเลยอ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนขออนุญาตไปนั่งแทะเท้าไก่ <laughs> ก่อนนะคะเพื่อนขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะคะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายค่ะ